แล้วไงนะ
สองเสียวตัวตรงปิดขนมปังกิน
นี่ไงคะ อุ้ยคันจัง
ล่างไหลกัน
เดี๋ยวค่อยเกาเดี๋ยวค่อยเกาลูก นี่อะไรอีกนะ
ล้างหน้าแปรงฟัน ทุกวันเรียงแถว เข้านอนเป็นแนว
มาม่าจับหนังสือให้แถวตรงตรง
สองแถว ตัว ตรงตรง รามแหง คนดีก็มีรอยยิ้มพบคนไม่ดี ก็ตีหน้าเป็น บางครั้งบางคราว พวกเธอก็เล่าเด็กหญิงเข้าแถวแล้วออกกันไป 9 โมงครึ่งทุกวันตั้งแถวเดินตรง
เก่งมากเลยนะมีตรงไหนอีก หน้าต่อไป ร้อนใช่ไหมลูก
ฝนตกก็ไป
เดี๋ยวมาให้ดูลูกให้จบกัน
เด็กไทยก็เดิน น้องเล็กคนกล้าชื่อว่าเมเดลายไม่กลัวอะไรเนื้อหนูกีกี
อืม
เธอชอบหน้าหนาวหิมะขาวน้ำแข็ง
อะไรคะ
ไปชมสวนสัตว์เที่ยวกวาเทกัดเมเดลายเก่งสมัด ยิงร้องเมียวเมียว คนอื่นไม่กล้าท้าทายคุณครูแต่เมเดลารู้วิธีเก่งครู คาแล้ว กลางเด็กทีนั้นครูเก่งต่อ ใจ ร้องว่าโอ๊ยอะไรใครส่งเสียงดัง ไม่ได้ไม่หลับ ขลับ ขลับ ขลับลูกนั่งน้ำตาพูพังร้องไห้ตาแดง
คนไหนเบเดไลน์นะ
นี่
อ๋ออ่ะแล้วไงนะ
คุณหมอมาตรวจวิ่งพรวดออกไปโทรศัพท์หลบไหน หมอรีบหมุนไปเรียกรถพยาบาลมาเร็วไส้ติ่งอักเสบ ทุกคนตกใจร้องไห้กันใหญ่หมออุ้มไม่ได้คลุมผ้าให้เท ขึ้นรถแล้วไว ไฟแดงแสงหวอ2 ชั่วโมงต่อมาเมตลาเยี่ยมตาพบว่าห้องนี้มีดอกไม้สวย ไม่ช้าไม่นานได้กินอาหาร เตรียมให้ระบายผลที่หมุนลงที่เพดานห้องมีร่องปูนเด็กบางครั้งก็แปลกดูคล้ายกระต่าย นอกหน้าต่างนั้นนี้ มีฟ้ามีนกต้นไม้ใบตกสิวันผ่านไป รุ่งเช้าวันใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสคุณครูยิ้มให้เราหน้าตาไป
เขาจะไปไหนกันนะ
เยี่ยมเยียนคนไข้ หนูเมเดลาย
เขาไปเยี่ยมเมเดไลน์
เวลาเริ่มไข้บ่ายสองถึงขีดป้ายบอกหลังนี้ติดไว้หน้าห้องเพื่อนเพื่อนเดินล่องเข้าห้องหน้าไต่ดอกไม้น้อยๆกับหนึ่งเตกัน
อืม
ทุกคนตาค้างร้องค้างแข็งอา ของเล่นเด่นตาขนมสารพัน
ทั้งบ้านตุ๊กตา
ทั้งบ้านตุ๊กตาคุณพ่อส่งมา ที่แปลตานี้นั่นเพอะไรตรงพุงของเธอ ไปก่อนนะตาแล้วตามาใหม่ เพื่อนเพื่อนเดินออกไปนั่นสายฝนพรำ ถึงบ้านก็นั่งบิดขนมปังกิน ถึงบ้านก็นั่งบิดขนมปังกินล้างหน้าแปรงฟันแล้วจึงเข้านอน
อืม ทำอย่างนี้ทุกวันเลยเนาะ
กลางดึกคืนนั้นครูจิงตกใจร้องว่าเอ้ยอะไรใครส่งเสียงดังคุณครูพาเวลรีบไปดู
สงสัยเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม
สงสัยเรื่องไหลครูคาเวลรีบไปเร็วไวไปดู
อืมเกิดอะไรขึ้นนะ
เด็กๆบอกครูทีมีเรื่องอะไรทุกคนปล่อยฮอ รอเลอ้นครูใช่สิ่งของหนู อยากเอาออกรัง นอนเสียเด็กๆหลาร้องงอแง ร้องใจแท้แท้ พวกเธอไม่เป็นอะไร ต้องกลับไปนอนครูคาแวปิดไฟ แล้วปิดประตูครูเดินหนีไป แล้วต่อจากนั้นไม่มีอะไรเรื่องก็ตกได้แต่เพียงเท่านี้
เย่ตบมือให้ตัวเองด้วย ตกลงใครกล้าหาญนิทานเรื่องนี้
ไม่ได้
เมเดไลป่วยไม่สบายเป็นอะไรนะ
แค่จริงอะแค่
อ๋อ ต้องไปนอนที่ไหนอ่ะ
ลองพันระบาย
เมเดไลกลัวไหมโรงพยาบาล กลัวไหมคะ กลัวไหมลูก ไม่กลัว โรงพยาบาลมีคุณหมอใจดี มีคุณพยาบาลใจดี
ครับ
ตบมือให้ตัวเองด้วย ยิ้มหวานทีนึง